ไปดูเรื่องของคุณแตงโมต่อครับคุณผู้ชมนะฮะคุณอะตอมสัมพันธภาพเนี่ยเขาก็เป็นเพื่อนคุณแตงโมนี่แหละเขาโพสต์ Facebook ส่วนตัวถึงคุณแม่เขาบอกแม่ครับทำไมแม่ไข่มันทิ้งไว้แล้วทิ้งให้มันสู้ชีวิตกับคุณพ่อทำไมครับตอนช่วงที่คุณพ่ออุ้มลูกไปลำบากตากตำเนี่ยคุณแม่อยู่ที่ไหนครับทำไมผมไม่เคยเห็นแม่เลยทำไมผมเห็นเพื่อนพี่น้องแต่ละคนที่ช่วยมันคอยช่วยมันอยู่ตลอดเวลาเท่าที่ความสามารถของพวกเขาจะมีครับแม่ครับทำไมแม่ไม่เคยไปหามันที่บ้านเลยครับตอนที่คุณพ่อยังมีชีวิตอยู่ผมไม่เคยเจอแม่เลยครับแม้แต่ครั้งเดียวผมไม่เคยได้ยินจากปากมันเลยนะแม้แต่คำเดียวเนี่ยว่างานเนี่ยที่มันทำเนี่ยได้มาจากแม่แม่เป็นคนหางานหาการให้มันทำแม่ครับงานที่มันเกิดขึ้นเนี่ยในเกือบทุกวันเนี่ยก็ได้จากเพื่อนและก็รุ่นพี่ช่วยหาจากความสามารถของมันเองและก็ได้เข้ามาในวงการนี้รู้สึกว่ามันไม่ได้มาจากแม่นะครับมันเข้ามาได้เนี่ยเพราะอดีตผู้จัดการเนี่ยคนแรกเนี่ยที่พามันเข้าวงการบันเทิงและความสามารถของตัวมันเองทั้งสิ้นรู้สึกว่าจะไม่ใช่แม่นะครับแม่ครับมาวันนี้เนี่ยแม่เที่ยวสั่งคนนั้นต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ทำไมแม่ไม่หัดห้ามใจของแม่เองรักลูกให้มากกว่าปากพูดละครับห้ามไม่ให้ตัวเองเนี่ยไปยุ่งกับคนอื่นเพื่อให้คนอื่นที่แม่เรียกว่าลูกรักเนี่ยสบายใจบ้างละครับแม่ไม่เถียงในศักดิ์ที่เป็นแม่ของมัน แม่ครับคนเรามีศักดิ์อย่างเดียวคงจะไม่พอครับไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าแต่เพราะผมชอบมองคนที่มีศักดิ์และการกระทำของคนนั้นเสียมากกว่าคนเราเนี่ยมีศักดิ์หมดครับแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ในชีวิตคือเราต้องมีศักดิ์ศรีนะครับแม่แม่ครับถ้าแม่คิดว่าแม่มีศักดิ์ศรีพอเรียกแม่ว่าได้เต็มแม่ไม่เคยทอดทิ้งมันให้มันสู้ชีวิตอย่างเดียวดายเลยงานทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวมันและประชาชนชาวไทยรู้จักตัวมันได้เนี่ยก็เพราะแม่ล้วนๆผมก็ขออภัยด้วยนะครับแม่อันนี้เป็นข้อความโพสต์ Facebook จากคุณอะตอมสัมพันธภาพคุณผู้ชมและคุณผู้ชมรู้สึกอย่างไรกับเรื่องนี้ลองคอมเมนต์มาหน่อยนะแต่ก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะด้วยความสุภาพรู้สึกอย่างไรกับคำว่าแม่ขอบคุณมากครับ